บังเอิญน่ะซื้อคือกันล่ะ ช่วงนั้นก็ได้
แม่ตอนแม่เดินทางมาจากกิโลครับนี่
จักกิโลละหึออกบ้านได้ตีห้า
ครับ ประมาณนี้มาฮอดนี่จักกิโลครับแม่
พอร้อยบ่
ร้อยกว่าเลยครับนี่
แม่นบ่
สอง ประมาณสิสองร้อยบ่
เกือบๆสองพู้นเดะ
แม่นบ่
ครับร้อยเท่าใดแม่คิดว่า
แม่คิดว่าบ่ถือ
ฮะ คิดเดาๆเบิ่งประมาณร้อยเท่าใด
เอาว่าแม่นได้สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดโลอยู่ติ
โอ้ย
อืม
สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดโล
จากขอนแก่นมาพี้นะ
แม่น อืม มันเป็นสิแล่นสองเที่ยวบ่สองกลับพุ่นตินี่
อืม แม่นเนาะ
หือ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโล
เออ แม่น
สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
มันแล่นสองรอบพุ่นนี่
แม่นสองรอบ
กิโล
สองรอบ
โอ้ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเด้อพี่น้องเด้อ
สี่เก้าหนึ่ง
เพิ่นมาจากขอนแก่นมา มาจากพระยืน
สี่ร้อยกว่าโลพุ่นแหล้วเกือบห้าร้อยพุ่นแหล้ว
อืม เอาพี่น้อง สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเด้อนะครับจากอำเภอพระยืนมาฮอดบุรีรัมย์นี่
ค่ะ ค่ะ
มาผี
จ้าสวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้าแม่ ค่ะ
แม่พิษบ่ค่ะ
แม่น
ชื่อแม่เพชรบ่คะ
แม่น
เอาหลายๆคนเห็นก็สิจำได้
อุ๊ย
เพราะว่าตอนนั้นดังมากที่ผีเรือล่มบ้านขยองเนาะค่ะ
มีแม่ร่างคนเดียวใช่ไหมที่ไปแม่เรือล่มเนาะ ใช่ไหมคะ คนเดียวแหละ
แม่น ค่ะ
เท่าที่ อ่า หนูรู้เนาะ
แม่น
ค่ะ
แล้วก็ตรงเป๊ะ
แม่น
มื้อนี้
ช่วงนั้น
แม่ได้เดินทางมาที่ผีเรือล่ม ก็ถือว่าเป็นผีเรือล่มภาคสองเนาะ
แม่น
ค่ะ
ที่บ้านปลาขาวเนาะค่ะแม่
แม่นแม่น
แม่คือได้มาในมื้อนี้จ้ะแม่
เพิ่นไปเข้าแม่สามมื้อติดติด
อืม เพิ่นไป
อยากอยากให้มาหา
ค่ะ
ว่าแม่อันว่าหาร่างบ่ทันพ้อหาพ่อแล้วไปให้ไปหาแหน่
ค่ะ
อืม
ร่างผู้นั้นไปนั่งเดะมันบ่แม่นแม่นอยู่คือกันล่ะปู่แล้วปู่ในนี่มีอยู่เก้าคน แต่ละคนบ่คือกัน
ค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
แต่ละชื่อก็บ่คือกันเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่ละชื่อนี่เป็นปู่ขุนอุดม ปู่ขุนภักดี
ค่ะ
เพิ่นให้มาหา
อ๋อเพิ่นเอิ้น
เพิ่นว่าให้ไปให้ได้เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าอย่าลืมเอาจำปาแดงจำปาขาวไปปู่เด้อก็ดันได้ดันด้นไปหามาให้
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้ว่าโดยมาโดยพลการมาคือเพิ่น
เพิ่นไป
ให้มาไปติดตามให้มา
เพิ่นไปเอิ้นบ่ค่ะ
แม่นติดตามให้มาก็เลยมามามาแล้วปู่จะให้โชคให้ลาภว่าจั่งซี้อยากให้มาสร้างวัดช่วยปู่แหน่
ค่ะ
วัดเพิ่นบ่ทันได้เหลี่ยมได้ใสก็เลยอยากมาสร้างมาเฮ็ดมาทำ
ค่ะ
คือผีเรือล่มอยู่บ้านขยองนั่นล่ะ
ค่ะ
อันนี้สัมภาคสองเนาะ
ค่ะแม่น
ภาคสองล่ะแม่
แม่นบ่
แม่นจ้ะแม่
แม่นค่ะ
ผีเรือล่มทางหุ่นภาคแรกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ภาค หนึ่ง อันนี้ภาค สอง <chuckles>
แม่เคยไปเนาะครับเนาะ
แม่นเคยไปก็ถือทั่วประเทศไทยคือกัน
ไปปล่อยอยู่พู้นไปปล่อยพู้นจักงวด แปดเก้างวดพู้น
ก็ถึงทั่วประเทศไทยแม่นบ่
หนูก็ จื่อบ่
ค่ะ
ชุดนั้น
ได้ หนูจำได้แต่ช่วงสองห้า
อู้ดังคักเดะแม่
ดังคักดังคือคนเรือนหมื่น
ค่ะ
ไปชุดนั้น
คนหลายพร้อมเนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าที่สร้างชื่อเสียงที่แม่ได้ดังคักก็คือ
ค่ะ
สองห้า แม่นบ่ค่ะ
สองห้า
สองห้า แม่น
ค่ะ
สองห้าสองห้าล่างใบกลับนั่น
อยู่จ้ะ
ค่ะ
มันก็ออกสองห้า
ค่ะ
อยู่เรือล่มบ้านขยอง
แม่น
ค่ะ หนูนี่เป็นลูกหลานเรือล่มเด้อจ้ะนี่ จ้ะ เป็นคนบ้านขยอง
แม่น
บัดนี้มางวดนี้เพิ่นก็ไปเอิ้นแม่มาอีก
จ้ะ
แม่นไปนำมานำทางมาแม่ก็บ่รู้จักว่าบ้านใดเป็นบ้านใดคือมานี่ก็บ่ได้โทรถามว่าบ้านอยู่ชื่อใดบ้านอยู่ชื่อใดมา
แม่นค่ะ
คือแบบบ้านขยองนั่นล่ะงม
ค่ะ
อืม
มาหาจั่งซั้นล่ะหาซาวๆเลย
แสดงว่าเพิ่นพามา
อืม
แม่น
แม่น
ปู่พามา
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นไปต้องเพิ่นไปซูนแม่บ่ครับเพิ่นเป็นจั่งใดครับ
มันบ่แม่นไปต้องเดะไปเข้าเลย
เขา
เข้าเลยบ่
เข้าสามมื้อติดติดเลยสามมื้อติดติดเลย
แม่อยู่บ่ได้ต้องมาเลย
ต้องมาเลย
ต้องมาหาเพิ่นให้ได้
ยากปานใดก็ได้มา
มาตั้งแต่ดึกพู้นบ่แม่
มาแต่ตีห้าพู้นแหล้ว
มาตั้งแต่ตีห้า
มาแต่ตีห้า
ออกบ้านตีห้า
ครอบอยากอั่นมาหลายนึ่งข้าวก็บ่สุก
โอ้ <laughs> แม่ได้กินข้าวแล้วไปคะนี่
กินแล้ว
อ๋อ
แม่ก็กินแล้วสิมากินอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
มาฮอดก็เลยกินข้าว
กินข้าว
ข้าวก็บ่สุกเพราะฟ้าว
แม่น
อ๋อ
เพิ่นละว่าข้าวคืนหนึ่งบ่สุกว่าซั้น
ฟ้าว
แล้วเมื่อคืนก็ฝันว่า
ค่ะ
ทองอยู่เรือลำนี้เต็มไปเบิดเลย
อืม
แม่นเรือขนทองบ่
ปู่เอาไปอาบโตพ่อใหญ่นั่น
เนาะ
ค่ะ
ทองเลาเต็มเลยให้ว่าอยู่เรือลำนี้เต็มเลยทอง
ค่ะ
ฝันซื่อๆจักสิแม่นบ่แม่นเพิ่นว่าแม่นอยู่เป็นความฝัน
อันนี้เป็นความฝัน ก่อนสิเดินทาง
แม่น
อือ ทองเต็มเรือเลยติค่ะ
แม่นทองเต็มเรือเลย
แต่เดี๋ยวแม่จะทำพิธีสื่อกับเพิ่นบ่ค่ะ
สิเข้าร่างประทับร่าง
อืม
อืม
สื่อกับเพิ่นได้บอกโชคบอกลาภเชิญเข้าร่าง
เชิญเพิ่น อ๋อ แต่ว่าก็
รอสัก
รอเวลา
ประมาณ
ก็อีกจักหน่อยนี่ล่ะครับผมเนาะ
สิประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีเนาะ
เดี๋ยวรอฤกษ์
รอฤกษ์ดี
ค่ะมันค่อยสิเป๊ะ
รอฤกษ์
ยามดี
เนาะแม่
ค่ะ
แม่น
มัน เลขมันค่อยสิตรงตรงเป๊ะบ่ได้กลับเนาะ
สามตัว
<laughs>
สองตัวงวดนี้
อ่ะ
เออ
พิมพ์รออดใจรอแป๊บหนึ่งนะแม่เนาะ
อดใจรอแป๊บหนึ่งอดใจรอแป๊บหนึ่งสวะ
ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ทั้งหลายแหน่เด้อ
ค่ะ
ชื่อร่างทรงชื่อว่า
แม่พิษ
แม่เพชร
แม่พิษ
อืมร่าง
แม่พิษ
ขอนแก่น
ทรง
ขอนแก่น
ขอนแก่น
ค่ะ
ร่างทรงแม่พิษขอนแก่น
คันว่าแม่พิษขอนแก่นนั้นรู้จักเบิดนั่นล่ะ
จ้ะ
ค่ะ
แม่พิษขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ พิมพ์รอนะคะแม่
จ้า
อยู่บ้านแม่เฮ็ดหยังครับได้เบิ่งดวงเบิ่งหยังบ่ครับหรือจั่งใด
ขอบคุณ
ได้อยู่เบิ่งอยู่เบิ่งดวงก็เบิ่ง
เบิ่งดวงก็เบิ่ง
ดวงก็เบิ่งเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้
อ๋อไปเฮ็ดพิธีกรรมพิธีการก็ไปเฮ็ดได้
ได้
อ่าถ้าพี่น้องเพิ่นอยากไปเฮ็ดนี่เพิ่นสิติดต่อทางใดล่ะครับแม่
ทางทอเบอร์โทร
เบอร์โทรแม่เบอร์โทรศูนย์หกสาม
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
หกสี่แปดหก
หกสี่แปดหกนะครับเนาะ
ศูนย์หกสาม
นะครับโทรสอบถามแม่ได้อยากให้ไปเฮ็ดไปหยังไปตั้งศาลพระภูมิไปตั้งหยังนำแม่แม่นบ่ครับ
แม่น
จั่งซี้ก็เฮ็ดได้แม่นบ่
เฮ็ดได้ผู้นั้นก็เป็นพ่อพราหมณ์
อ๋อ
พอ พอพาน
พ่อบ้าน
ครับ
อืม
ทำพิธีหยังก็ทำได้พ่อพราหมณ์
ค่ะ
อืม ก่อนจะมาฮอดมาถึงเรือน่ะครับ ถูกมาจักงวดครับ
สามงวด สามงวดก็ถูกมาสามงวดอยู่ มันมีศูนย์สี่ก็ถูก
อืม
แปดเก้าก็ถูก
อืม งวดสดๆร้อนๆตัวนี้
แม่น
แปดเก้า เป็นเลขที่แม่ความฝันเองเนาะที่แม่ไปลงเอาครับ
แม่นั่งเอาอยู่เรือน
นั่งเอาอยู่เรือนเลย
แม่น คือนั่งเอาอยู่เรือนถูกตลอด
ครับ อยู่ใต้ร่มขามนั่นบ่
บ่บ้านอยู่บ้านนั่นบ้านมีตำหนัก
อ๋อ
มันมีตำหนักอยู่ปู่องค์ใดก็จะไปเข้าอยู่หั้นเลย
ครับ
คันว่าแต่ว่าปู่นั่นเอ่ยชื่อขึ้นบ่ได้
ครับ
สิเข้าทันทีโลด
อืม อย่าฟ้าวเอิ้นแม่เด้อ อย่าฟ้าวเอ่ยชื่อเพิ่น
ฮะ
อย่าฟ้าวเอ่ยชื่อ เอ่ยชื่อเพิ่นตอนนี้
<chuckles> เดี๋ยวเพิ่น
เอ่ยชื่อ
เว้า
สิเข้า
บ่ได้
กันธรรมดา เว้าธรรมดาก่อน
เอ่ยชื่อบ่ได้คันเอ่ยชื่อ
อืม
เข้าทันทีโลด
ตำตึ้งเลยบ่แม่
จ้ะ
แม่น
อืม
แต่มาอยู่นี่นั่งอยู่นี่ก็
อดไปก่อนติ
แปจะเข้าสี่ห้าเที่ยแล้ว
บ่ตั้งแต่
เลยอดไว้
ครับ
ตั้งแต่เช้านี้น่ะค่ะ
แม่น
โอ้
รอเวลาตรงให้มันตรงๆเนาะแม่เนาะแป๊บหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าย่างกายซื่อก็สิเข้าแล้ว
อืม
มาแล้วแม่มาสัมผัส มาสัมผัสมาแล้ว มีความ
รู้สึกว่าจั่งใดเนาะแม่
แรงบ่ครับ มี
แรง
ครับ
แรง
แรงอยู่เนาะ
แรงอยู่
ครับ
รู้สึกว่าเพิ่นทักทายแล้ว
อืม
เพิ่นทักทายแล้วล่ะในความคันได้โชคได้ลาภคันถูกนำเพิ่นเพิ่นก็อยากได้ไม้พายกับของนำพอหาปลากินเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อยากได้ไม้พายกับของ
ค่ะ
แม่น
ถึงว่าเพิ่นน้องบีเพิ่นเฮ็ดไม้พายมาให้เนาะ ถูกฮอดสองตัวสามตัว อืม งวดนี้
รอสักครู่
ไว้สักครู่นะครับสำหรับแนวทางของ
รอสักครู่
แม่พิศเนาะค่ะ
แม่พิษขอนแก่นนะครับ
ขอนแก่น
ร่างทรงแม่พิษขอนแก่น
แต่เก่าก็ไปเอาผีเรือล่มพู้นล่ะอยู่อำอิหยังเกาะอำเภอสังขะ
อำเภอสังขะ ค่ะ
บ้านขะยองก็เข้าเต็มเต็มอยู่
จ้ะ
ให้ว่าส่ำไปเบิกทางให้เพิ่นเนาะชุดนั้น
แม่นค่ะแม่
ชุดนั้นส่ำไปเบิกทางให้เพิ่น
ค่ะ
บังเอิญซื่อคือกันล่ะช่วงนั้นก็ได้
แม่ตอนแม่เดินทางมาจากกิโลครับนี่
จักกิโลล่ะฮึออกบ้านแต่ตีห้า
ครับ ประมาณนี้มาฮอดนี่จักกิโลครับแม่
พอร้อยบ่
ร้อยกว่าเลยครับนี่
แม่นบ่
สอง ประมาณสิสองร้อยบ่
เกือบๆสองพู้นเดะ
แม่นบ่
ครับ ร้อยเท่าใดแม่คิดว่า
แม่คิดว่าพอถือ
ฮะ คิดเดาๆเบิ่งประมาณร้อยเท่าใด
เอ้าบ่แม่นได้สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดโลอยู่ติ
โอ้ย
อืม
สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดโล
จากขอนแก่นมาพี้นะ
แม่น อืม มันเป็นสิแล่นสองเที่ยวสองกลับพุ่นตินี่
อืม แม่นเนาะเออ
หือ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลมัน
แม่น
สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
แล่นสองรอบพุ่นนี่
แม่นสองรอบ
กิโล
สองรอบ
โอ้ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเด้อพี่น้องเด้อ
สี่เก้าหนึ่ง
เพิ่นมาจากขอนแก่นมา มาจากพระยืน
สี่ร้อยกว่าโลพู้นแหล้วเกือบห้าร้อยพู้นแหล้ว
อืม เอาพี่น้อง สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเด้อนะครับจากอำเภอพระยืนมาฮอดบุรีรัมย์นี่
ค่ะ ค่ะ
มาผีไอ้โบราณล่มเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคุณแม่จะลงทำพิธีอีกครั้งนะแม่เนาะ
จ้า
ครับผมอ่ะ
รอสักครู่
รอสักครู่นะครับผม
รอสักครู่นะคะ
ไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรออ้าวพี่น้อง
ไม่นานเกินรอนะคะ
พี่น้องสิสอบถามว่าอยากเฮ็ดอยากอันไปตั้งศาลพระภูมิเบอร์ใดนะแม่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
หกสี่แปดหก
หกสี่แปดหกนะครับร่างทรงแม่พิษขอนแก่นนะครับ พิมพ์มาซื้อนี่นะครับหูจักกันทั่วโลกเลยนะครับผม
ค่ะ
ร่างทรงแม่พิษนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ